ดูใครสองคนนี้ ดูใคร ไม่ถามตองดีกว่าเทมดูใคร ดูเนเน่ แตงโมดู พี่ถัง เนอนะไอ้แนนไม่ถามแตงโมอ่ะเนเน่ไม่ถาม พี่การไม่ถามอีกเลยไม่หลุดตลอด ร้องให้มันทันเสร็จเลยเอาไม้ลงแล้ว
สาวบางโพ
สาวบางโพอย่างเงี้ย ครูเมื่อกี้ถามครูทักครูการกี่รอบเท่าที่เห็นเมื่อกี้
4-5 รอบ
ไม่ได้ร้องเพลง
ลืมไง
แล้วก็สายตามันเครียดๆไปหน่อยแต่ว่า perform
ผมกินยาผมง่วงแต่ตอนนั้นแล้วมันก็เลย
แกกินยาตั้งแต่ week แรกเลยป่ะ
อะไรนะ วีคแรก อ๋อเมื่อกี้แค่เมื่อกี้ครับเมื่อกี้
นั่นแหละมันก็เป็นตั้งแต่ week แรกอะสายตาตาแข็งอะกินกาแฟเยอะไปเปล่า ไม่ใช่ใช่ป่ะ นั่นแหละแต่ perform ดีนะแต่สายตามันยังแบบ มันดูหลุดดีแต่พี่ว่าหลุดได้อีกนะ ถ้าจะฮาก็ทำให้มันฮาจริงจังตอนนี้มันครึ่งเคยเหินฟ้ายังครึ่งกลางๆอยู่อะมันเหมือนจะหนุกแต่ก็เพลงร้องไม่มีอะไรเลยนะ